ท่านผู้ชมครับมาถึงคู่ที่3ของศึกจ้าวมวยไทยเป็นมวยรอบเวเบอร์ตราตุ๊กแกนะครับมุมแดงคือเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง154 ปอนด์น้ำเงินฉลามขาวรถบ้านสมเกียรติตรังครับน้ำหนัก154 ปอนด์เท่ากันนะครับ แล้วก็ต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบต้องขอบคุณนะวินัยวิรุฬห์ชงครับที่ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาเป็นเวลาอันยาวนานโดยมาแบนตทินยารักษาโรคกระเพาะอาหารมีเงินสวัสดิการน้ำมวยชกและเกิดบาดแผลแตกเนี่ยไม่ว่าถูกอาวุธหรืออุบัติเหตุเพื่อไปรักษาพยาบาลนับเข็มกันนะครับเข็มละ500 บาท นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาใช้แล้วก็น็อกคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอศอกกลับหรือเข่าลอยแอนนาทินจะมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนะวินัยบอกยากฮะถ้าน็อกเอาไปเลย 30,000 บาทนะครับ และรวยแหลกจากสถานฟ้า120 ล้านกับ M150 แจกมากกว่า 50,000 รางวัลทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นแจกพอร์ตใหญ่ 20 ล้านบาทเพียงเขียนข้อความวิตามิน B6 และ B12 สูงพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือท่านเท่านั้นนะครับพับสายฝา M150 ส่งกล่องรับชิ้นส่วนหรือตู้ปน150ปตทคลองจันทร์กรุงเทพ10240จับรางวัลทุกวันที่ 5 ของเดือนอยากรวยอยากคุ้มต้องดื่ม M150 ชีวิตไม่มีลิมิต แล้วออกจำหน่ายแล้วครับเมล็ดฟักทอง M16 เมล็ดฟักทอง A16 กรอบหอมมันนะครับวางจำหน่ายตามห้างแมคโครทุกแห่งและร้านค้าทั่วไป ตะเกียวเมล็ดฟักทองให้กรอบหอมมันต้องเมล็ดฟักทอง M16 ครับ บริษัทสามมิตรออโต้พาร์ทครับเป็นผู้นำด้านแหนบรถยนต์และอุปกรณ์การเกษตรคุณภาพเยี่ยม ปวดเมื่อยข้างขาน้ำมันยามาบินบุญส่งโอสถห้องอา13เหรียญพระราม9เลียบทางด่วนบางนางามวงวานและบางใหญ่โดยคุณสมชายนตินวกุลโมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างครั้งใดคือโมโกะโมโกะสุดยอดบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซ่นโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตปลากระป๋องตราซีเรพีโชประวัติคู่มวยเชียงครับ
มาลุ้นกันต่อคู่ที่3นะครับศึกจ้าวมวยไทยมวยรอบเวเบอร์ตาตุ๊กแก่ปีที่4ครับพิกัด154 ปอนด์
และตอนนี้ผู้ที่มอบมาลัยเป็นกำลังใจนักชกคู่นี้ครับคุณคณิตหมอคณิตวงศ์สุรีครับเป็นตัวแทนของแซงโกแบงเวเบอร์จำกัดเป็นผู้มอบมาลัยเป็นกำลังใจครับ
ฝ่ายแดงก็คือเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งนะครับชื่อจริงว่าเอกพันธ์สมบูรณ์ทรัพย์ แม่ชื่อดีนามสกุลดีครับจากนครสวรรค์ครับ65 ครั้งครับบนสังเวียนเลือดชนะ50แพ้15มีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับมาลุ้นมาเชียร์เองครับวันนี้อยู่ที่หลังมุมแดงนะครับสู้กับน้ำเงินครับฉลามขาว รถบ้านสมเกียรติตรังนะครับเสกสรรศรีหมานครับจากห้วยยอดจังหวัดตรัง70 ครั้งครับชนะ51แพ้18เสมอ1ลูกศิษย์ของคุณสมเกียรติเจริญสุขนะครับ ไปพบอาจารย์องอาจแล้วก็คุณสมิงขาวเรียนเชิญครับ
วันนี้มาดูมวยคู่เอกนะครับ เป็นมวยรุ่นใหญ่อ่ะ เป็นมวยรอบ เวเบอร์นะครับตราตุ๊กแก เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งน้ำเงินฉลามขาวรถบ้านสมเกียรติตรังครับคุณองอาจครับ
ก็ มวยรอบนี้ชนะเลิศนี่จะได้เงินสดๆเลยนะครับ 500,000 บาท รองชนะเลิศ 250,000 บาท อันดับที่ 3 ก็คือ 150,000 บาท และอันดับที่ 4 100,000 บาท พูดง่ายๆก็คือว่าเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายเนี่ยมีค่าตัวก่อนแล้วล่ะ 100,000 บาทหมายถึงว่าเงินรางวัลนะครับ ส่วนค่าตัวนั้นก็ได้นอกเหนือจากตรงนี้นะครับผู้ชนะน็อกในแต่ละครั้งนี่รับรางวัลพิเศษอีก 10,000 บาทครับ แต่ถ้าเผื่อชนะคะแนนเอาไปเบาๆครึ่งหนึ่ง 5,000 บาท ก็ถือว่าชนะปั๊บได้เงินปุ๊บนะครับนอกเหนือจากค่าตัวนะ พวกนี้ค่าตัวเขาก็ไม่เบาอยู่แล้ว โอ้โห
วันนี้แฟนมวยเยอะนะคุณองอาจนะ
ก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมคุยกับคุณประสิทธิ์หนาตาทีเดียว
ภายในสนาม หนามากเลยอ่ะ
ว่า นานๆเราจะได้ธรรมดานี่เขาจะดูทีวีกันไม่ค่อยจะ
ดูที่ เยอะเยอะเยอะ
มาเวทีเท่าไหร่อาจจะเดินทางไม่สะดวกบ้างร้อนบ้างแต่ว่าตอนนี้ดูทีวีไม่สนุกต้องมาที่นี่เลยในเวที
ใช่ใช่ มาสนามดีกว่ามาสนามดีกว่า
ได้ออกอาวุธบ้าง
<laughs> แน่นอน
นักมวยออกอาวุธคนดูก็ต้องออกอาวุธบ้าง
ใช่
อาวุธมือนะไม่ใช่อาวุธที่ใช้เข่นฆ่าฟันกัน
กรรมการผู้ห้ามคือธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็รายการมวยนัดพิเศษในศึกคนมวยอีสานชมรมมวยสยามภาคอีสานเกียรติเพชรในวันที่ 4 มิถุนายนเริ่ม 6 โมงเย็นด้วยนะ
จ้า
รายการนี้เฮียชุน แล้วก็ร้อยตำรวจตรีนิรันดร์ยศพลหรือว่าหมวดรันแล้วก็เสียต้อมอุบล มีตุ่นเป๋กีคมสิงห์กับสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทยฤทธวดาสิทธิกุลกับศรีมนุษย์สสริญญาแล้วก็มีรณชัยสันติอุบลกับโชคพิชิตเพชรมีเพียรแล้วก็ก้องเกียรติจะต่อยกับหนึ่งพิชิตด้วยนะครับในวันที่ 4 มิถุนายนนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะครับ
ก็แม่พูดถึงสี่มนุษย์นี่หายไปจากศึกเจ้ามวยไทยนะคุณสมิงขาว
โอ้โหตอนนี้ ต่อยอดต่างจังหวัดอื้อเลย
จริงๆแล้วนี่ก็เกิดอยู่ที่นี่นะแท้แท้นะ ก็ไม่เป็นไรว่ากันไปตามวิถีทาง
เนี่ย แล้ววันที่ 4 ไปต่อยที่อุบลด้วยนะที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลด้วยนะโอ้
โอ้โหโอ้โหมวยสนุกก็จะเป็นอย่างนี้ต่อยสนุกแพ้ชนะยังไงก็มีโปรแกรม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ขอให้ชกสนุกอะถูกใจคนดู เชียร์ถึงแม้จะผิดหวังไม่ผิดหวังบ้างแต่เขาเต็มใจเชียร์ว่าง่ายๆในสายนี้นะครับ สายบีเนี่ยนอกจากเต็งหนึ่งฉลามขาวแล้วก็ยังมีคมเพชรลูกพระบาทกับซุปเปอร์แชมป์น้ำดื่มปิ่นทิพย์โคราช โอ้โห ยังจะชกกันในสัปดาห์ต่อไปแล้วครับ นี่เป็นไฟแรกของสายบี154 ปอนด์พิกัดกันวันนี้ ต้องใจเย็นหน่อยคุณสมิงขาว
มวยใหญ่นี่
รีบร้อนไม่ได้มวยใหญ่เดี๋ยวโป้งปิดบัญชีง่ายๆ ขนาดเมื่อกี้นี่มวยธรรมดาธรรมดายังโป้งเดียวนะปิดเลย ฟันศอกโชะเดียวนะครับเพชรศรีนินสวย หมดยกที่หนึ่งครับ
M150
OMG ครับโอแมกอสสูตรยอดอาหารเสริมสำหรับผู้ชายมั่นใจได้เต็มที่มีดีทุกลีลาหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปสังเกตค่ากระปุกจะเริ่มมันต้อง OMG ทุกครั้งที่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดง เปิดฝาเจอเลข3หลักใต้ฝาคาราบาวแดงที่มีวันเดือนปีที่ระบุไว้ ด้านในนะครับของฝา ตรงกับวันเดือนปีที่หมายเลขประจำวันนั้นๆที่ประกาศทางเรื่องเมืองไทยรัฐและฉบับวันที่2และที่7ของเดือน แล้วก็ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการรับไปเลยครับฝาละ100 บาทคาราบาวแดงแจกทุกวันมีรางวัลมากถึง 365,000 รางวัลมูลค่า 36.5 ล้านบาทติดต่อขึ้นรางวัลได้ตามร้านค้าที่มีป้ายรับแลกฝาและทีมงานสาบาวแดงทั่วประเทศครับคาราบาวแดงดื่มทุกวันให้โชคทุกวันครับ
เต็งหนึ่งฝ่ายแดงนะครับนักชกจากอำเภอเมืองนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพว่าง่ายๆฉลามขาวน้ำเงินมาจากห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับโอ้โห คู่นี้ นี่เป็นคู่ประเดิมของสายบีนะใครชนะก็มีตุนไว้ก่อนแล้วตุนคะแนนเลย
ฝ่ายน้ำเงินนี่คุณองอาจ
ครับ
ลูกชายของทรงฤทธิ์แทนทรัพย์นะหัวหน้าคณะเกียรติทรงฤทธิ์สมัยก่อนเนี่ยที่มีช้างพงช้างเผือกอ่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับ
นี่ลูกชายใส่เสื้อลายๆนี่มาเป็นหัวหน้าคณะ
ครับครับ โอ้โหแข้งซ้ายเอ้าแรงๆ โดนแล้วมันเห็นนะ
น้ำหนัก 154 ปอนด์นะ
มวยใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่ครับเราต้องมีช่วงหนึ่งที่เราพยายามส่งเสริมมวยใหญ่ก็นี่เป็นก็ถือว่าเป็นผลิตผลหนึ่งที่ช่วยๆกันนะครับ มวยใหญ่ นับวันจะสูญหายไปเก่งเก่งมากเกินไปต้องกลายเป็นเทรนเนอร์ล่อเป้า
โอ้
อุ้ยอ้าวเรียบร้อย
โอ้ โอ้
ลงเลยลงเลยลงเลยโป้งเดียว
ปิดบัญชีเลยอ่ะ
นี่แหละครับโป้งเดียวปิดบัญชี
โอ้โห
มีคะแนนให้อีกมีรางวัลพิเศษให้อีกโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห มวยรอบเวเบอร์นะคุณองอาจ
น็อกนี่รับรางวัลพิเศษเลย 10,000 บาทจากเวเบอร์ตาตุ๊กแกแล้วก็เดี๋ยวน็อกยังไงโอ้โหนี่ครับเจ็บเมินแล้วลงตูมเลยครับ
หามเลย ไม่ทันระวังอ่ะ
ไม่ละ
ไม่ทันระวัง
ลูกนี้มันประเภทขโมยต่อยหรือเปล่ายิงตูมเลย
น่าจะกระโดดต่อยเลยขโมยอ่ะ ขโมยกระโดดต่อยเลยดูดิดูคุณอาจมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
ดูเดี๋ยวปังโอ้โห
โอ้โห เต็มกรามลูกนี้หลับตั้งแต่อยู่บนอากาศแล้วว่าง่ายๆนี่แหละครับเข้ากระโดงคางโอ้โห
ดูดิดูอีกมุมอีกมุมปังโอ้โห
นี่ไม่ได้มารยานะคุณหมิงขาว
ใช่เศร้าเลยปังโอ้โห
โป๊กเนี่ยโอ้โห ก็พยายามจะสะบัดด้วยศอกสกัดไว้ก่อน แม่อ่ะเดี๋ยว เรามาชมตอนนี้เวเบอร์ตาตุ๊กแกก็มอบก่อน
มือหนึ่งมือหนึ่ง
10,000 บาทครับรางวัลพิเศษ
มือหนึ่ง
แม่อย่างนี้มีตุนไปแล้ว3คะแนนโอกาสเข้ารอบก็สดใสอยู่นะครับนี่คือมวยใหญ่ๆนะครับที่ดูแล้วสนุกนะครับอ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ